ถ่ายรูปให้พี่เลิศได้ถ่ายรูป
สาธุครับ มีด้านหลังเดี๋ยวมีข้างหลังรับนะหัวหน้าสาธุสาธุครับ ครับ ก็ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธนะครับท่านได้สาธิตธุดงค์มาถึงหน้าโรงเรียนนะครับนนไทย ครูรุตอุปถัมภ์นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีญาติธรรมที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาเยอะนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ